มีรักแล้วไม่คลาดแคล้ว มั่นในฤทัย เหมือนแบกโลกทั้งโลกไว้ให้หนัก ไม่อยากให้ โลกนี้มีความรัก แต่ฉันสมัคร แบกรับไว้ ไม่หนัก เลย อีตรงเลยนี่จะเพี้ยนหน่อยๆนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดี FC คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวงนะคะ ชาวราศีมังกร ความรักมักเป็นอย่างนี้ ราศี number one ของทศวรรษ รอบ30 ปี นะคะเป็นราศี top five นะแต่ความรักเป็นอย่างไร เรามาดูกันครึ่งปีหลัง จากเดือนกรกฎาคมไปนะคะ ชาวราศี มังกร ปกตินะ เอาภาพรวมก่อน ชาวราศีมังกรเนี่ย ต้องมีคู่ที่เป็นคนต่างวัย จะมีความมั่นคงดีนะติดๆหน่อยติดๆหน่อยเหมือนเจ้าตัวนะแต่ มันก็จะไม่ค่อยสมหวังสักเท่าไหร่ด้วยอาจเป็นเพราะว่า ชาวราศีมังกรอ่ะเป็นคนที่ จริงจังมากเกินไป พอจริงจังมากเกินไปมันก็ทำให้ใช้เวลาในการคัดเลือกคัดสรรเยอะเกิน มันก็อาจจะทำให้พลาดโอกาส เนาะบางทีคนเขารอเราไม่ไหวไง รอเราไม่ไหว พอรอไม่ไหวแล้วทำไงมันก็ต้องผ่านไปนะคะ ในช่วงครึ่งปีแรกของชาวราศีมังกรก็ ถามว่า top five ก็จริงแต่ก็เหนื่อยมากเพราะว่างานมันรุมเร้างานมันเข้ามาเยอะไงมีอำนาจบารมีด้วยดาวเสาร์ที่เป็นดาว เจ้าเรือนของตัวเองเป็นเกษตรในรอบ30ปีมีความมั่นคงเยอะในอาชีพการงานนะ ยิ่งถ้าเป็นช่วงตุลาคมไปแล้วนะยิ่งชาวราศีมังกรยิ่งมีโอกาสดีๆเข้ามานะความหวังความสำเร็จขั้นตำแหน่งหน้าที่การงานเงินเดือนอะไรมันจะมาพร้อมกันหมดนะคะช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาลองเสี่ยงโชคดูนะความรักเนี่ย อาจจะเป็นช่วงที่สามารถสร้างครอบครัวได้สร้างเนื้อสร้างตัวได้สร้างบ้านสร้างฐานะ เริ่มต้นที่จะมีชีวิตคู่อย่างแท้จริง นะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือ ความที่ดาวเสาร์ นะคะก็เป็นดาวเจ้าเรือน ที่ราศีมังกรเป็นเรือนลาภะเนี่ย ก็ เขาเรียกอะไร มีความรักที่มั่นคงรักจริงจังรักยืนยาวก็จะมีอาการอ่อนไหวในอารมณ์นะเกิดการระแวงแคลงใจบ้างในบางท่าน ที่เป็นชาวราศีมังกรนะคะในบางท่าน วันที่ 13 ถึง 15 กรกฎาคม นะดาวความรักนะยังเดินไม่ค่อยปกตินะ ยังต้อง standby ไว้นิดหนึ่ง 28 ถึง 30 กรกฎาคมดาวราหูอยู่ในลักษณะเป็นราหูล่าจันทร์จันทร์วิสัมพันธ์กับภพวินาศ ยิ่งต้องระวังเรื่องความแตกแยกแตกร้าวร้าวฉานนะคะการแตกหักหรือการเกิดไป ผิดลูกผิดเมียชาวบ้านเขา หรือบางทีเกิดอาการ เขาเรียกอะไรอะ ทำอะไรไปโดยไม่รู้เท่าไม่ถึงการอะไรลักษณะแบบนี้นะของชาวราศีมังกรนะคะ ความรักจะดีจริงๆต้องหลัง 28 กันยายนไปแล้วนะคะมันจะกลับมา เขาเรียกอะดีแบบยืนยาวดีแบบยาวๆไปเลยนะด้วยดาวศุกร์มะเร็งลัคนานะแล้วก็ เขาเรียกอะไร มันคือพอศุกร์มะเร็งลัคนามันก็ไปเจอกับดาวเสาร์ พอไปเจอกับดาวเสาร์ปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้คุณเกิด ความคลาดเคลื่อนในเรื่องความเข้าใจในเรื่องความรักนะคะหรือในบางคนนะอาจจะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นมาได้ยิ่งเฉพาะในช่วง 17 กรกฎาคมถึง 20 กรกฎาคมนะจริงๆมันแค่ 17 ถึง 19 แหละแต่พี่เผื่อสำหรับชาวราศีมังกรให้ไปถึงวันที่ 20 กรกฎาคมเลยให้ดาวมันเดินให้เสถียรชัดเจนก่อนนะคะ ในช่วง 17 18 19 จำไว้นะคะชาวราศีมังกรอย่าขุดเรื่องเก่าแผลเก่าเรื่องเก่าๆเอามาด่าเอามาลำเลิกเอามาพูดจาเสียดสี ด้วยความทำแบบ เหมือนกับแบบว่า จะทำให้เจ็บช้ำน้ำใจอะไรกันอย่างเงี้ยอย่าทำนะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดาวเดือด เขาเรียกว่าดาวอังคารกับดาวอาทิตย์มาเจอกันเขาเรียกดาวเดือดมันจะทำให้คุณเกิด พังพินาศในเรื่องความรักยาวต่อเนื่องมาเรื่องต่อความเป็นอยู่การเงิน และครอบครัวก็จะ เขาเรียกอะไร พังทลายใช้คำพูดดีกว่าใช้คำพังทลายมันจะได้ดูดุดันสำหรับชาวราศีมังกรให้เขาคิดเยอะๆหน่อยนะคะให้คิดเยอะๆหน่อย หลังจากพฤศจิกายนไปแล้วเนี่ย เมื่อดาว ทุกอย่างเดินเสถียรและเดินหน้าด้วยพลังกำลังที่ดีนะคะ มันก็จะทำให้ ชาวราศีมังกรเนี่ย ยืดหยุ่นในเรื่องความรักได้มากขึ้นนะแล้วก็หันมารักตัวเองมากขึ้นหันมารักครอบครัวมากขึ้นหันมามองความสัมพันธ์ที่ผ่านมาหันมานึกคิดได้ว่าลำบากลำบนร่วมกันมาขนาดนี้แล้วเรื่องแค่นี้มันน่าจะปล่อยผ่านไปได้หรือไม่ก็น่าจะยอมกันได้บ้างความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา มันควรจะมีค่าควรแก่การที่เราจะประคับประคองชีวิตนะสำหรับชาวราศีมังกรด้วยชาวราศีมังกรเนี่ยเป็นราศีที่เย่อหยิ่งจองหองแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าตัวของตัวเองมากไม่ค่อยยอมใครแม้กระทั่งกับคนรักก็ไม่ยอมถือดีมากนะคะก็เตือนเอาไว้ก็เบาๆลงหน่อยเนาะเบาๆลงหน่อย ทีนี้เรามาดูว่าถ้าชาวราศีกัน โอ้ sorry ชาวราศีมังกรที่จะ มีคู่ในช่วงหลังจากเดือนพฤศจิกาไปแล้วกำลังเลือกคู่นะถ้าคู่เป็นคน ราศีกุมก็จะช่วยเสริมเรื่องเงินทองความร่ำรวยถ้าราศีกันก็จะ เสริมเรื่องความเจริญรุ่งเรืองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไปผูกดวงกันด้วยนะคะว่าดาวตั้งรับในดวงของคู่ของคุณและดวงของคุณนะโดยรวมแล้วมันสัมพันธ์กับเรื่องโชคดีมากกว่าโชคร้ายไหมตำแหน่งดาวเป็นอย่างไร มันต้อง พินิจพิจารณาการละเอียดถี่ถ้วนเนาะ ไม่ใช่ว่าตามที่พอพี่บอกไปก็อะไรก็ได้มันก็โดยภาพรวมเลือกอันนี้ไว้ก่อนเป็นหลัก เป็นตุ๊กตาตั้งไว้แล้วที่เหลือก็เข้าไปในรายละเอียดอีกทีนะคะด้วย ช่วงเดือนกรกฎานะดาวอังคารสัมพันธ์กับภพลาภะดาวราหูสัมพันธ์กับภพปุตตะดาวอาทิตย์ ปัตตานิดาวศุกร์สัมพันธ์กับภพพันธุการงานดาวพุธ อยู่ที่สัมพันธ์กับภพสุภะ องค์รวมของชาวราศีมังกรจริงๆแล้วเป็นราศีที่โชคดีบอกแล้ว top five ในเรื่องการงานการเงินความรักโดยรวม ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีเลิศประเสริฐศรี นะคะเราก็ต้องเขาเรียกอะไร สำรวมเจียมเนื้อเจียมตัวใช้คำพูดนี้เลยนะคือไม่ spoil เรารู้ว่า ดวงความรักเรามันไม่ค่อยดีไม่ค่อยมั่นคงดังนั้นหนึ่งอย่าเรื่องเยอะอย่าเรื่องมากอย่า เขาเรียกอะไรเอาตัวเองเป็นหลักซะจนไม่ได้คิดถึงความรู้สึกของคนอื่นแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่สนใจคนอื่นอยู่คนเดียวได้นะคุณก็ลืมเรื่องที่พี่พูดออกไป ลืมไปเลยแล้วคุณอยากทำอะไรก็ทำนะแต่ถ้าคุณอยากมีความรักที่ดีมีคนเข้ามาอยู่ข้างกายคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนไม่เหนื่อยอยู่กันยามแก่เฒ่าเนี่ยคุณสามารถมีได้ ถ้าคุณปฏิบัติตัวอย่างที่พี่แนะนำนะคะแล้วก็ ความที่อย่างที่บอกมาว่า ราศีของคุณเป็นราศีที่10ของดวงเมืองเป็นเรือนกรรมะเกี่ยวกับเรื่องการงานงั้น ปีนี้กอบโกยให้ดีนะ การงานดีความรักมันก็จะดีตามแต่ดาวความรักต้องรอหลังพฤศจิกานี่ทบทวนให้อีกทีเลย นะเพราะว่า ชาวราศีมังกรบางทีทำงานจนลืมคิดถึงคนอื่น คิดถึงแต่ตัวเองมากไปโดยเฉพาะเขาเป็นดาวเสาร์ เวลาเขาพูดจาอะไรเขาพูดแบบ เฉือนใจคน พอเฉือนใจคนมันทำให้คนที่อยู่ข้างกายมีความรู้สึกท้อท้อและมีความรู้สึกว่า ไปต่อไม่ไหวมั้ง ถ้าเจอแบบนี้แล้วเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการบาดหัวใจเหลือเกิน เนาะบาดหัวใจเหลือเกิน ทีนี้ <coughs> มาดูว่า เราจะแนะนำอะไรให้กับชาวราศีมังกรบ้างนะคะราศีมังกรเนี่ย พี่อยากแนะนำให้บูชาเทพพระเสาร์ซึ่งเป็น ดาวประจำภพของคุณเองนะคะแล้วก็นี่เทพพระเสาร์คือองค์นี้ เทพพระเสาร์คือพระปรางนาคปกนะคะอันนี้ของพี่เองทีนี้พี่แนะนำว่าเมื่อบูชาเทพพระเสาร์แล้วอยากให้แนะนำบูชาเทพพระราหูคู่กันไปเลย ของพี่จะแขวนคู่กันอย่างนี้แหละเพราะว่า สององค์เนี่ยเขาเป็นคู่โชค ร่ำรวยช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อกูลกัน นะคะเกื้อกูลกัน ดังนั้น ใครที่พอมีกำลังก็ไปหาเช่ามาบูชาใครที่มีอยู่แล้วลองไปหยิบ หรือไปค้นนิมนต์ท่านออกมาพกติดตัวใส่รถไว้นะคะองค์เนี้ยเป็นเทพพระราหู ของท่านอาจารย์ลักษณ์สร้างพี่ก็เช่ามาบูชาส่วนองค์นี้ พี่มีเทพพระราหูสองที่นะคะที่พี่แบบเคารพแล้วก็ศรัทธานะคะ องค์นี้จะเป็น เดี๋ยวให้ดูชัดๆองค์นี้สวย ตอนนั้นอะพี่มีเยอะมากเลยนะแล้วพี่ก็ให้เพื่อนให้คนที่พี่รักไปบูชาไปอะไรเยอะจนพี่ลืมไปเลย พี่เหลือแค่องค์เดียวละองค์นี้ของวัดโพธิ์ทอง นะ องค์สุดท้ายแล้วรักมากไม่ให้ใครไม่ให้ใครเก็บไว้อย่างดีอันนี้ที่พี่คล้องคอนะคะในช่วงนี้นะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่ ดวงของพี่เนี่ยต้องพึ่ง เทพราหูต้องพึ่งพระกริ่งชัยวัฒน์ต้องพึ่งพระรอดนะคะอันนี้คือห้อยติดตัวนะ ส่วนอันนี้ของพี่ พี่จะเอาไว้ในกระเป๋าพกติดตัวไป9องค์9องค์นี้คืออะไรอันนี้ก็คือครอบจักรวาลเลยองค์นี้สมเด็จพระพุทธชินราช องค์นี้สมเด็จนางพญาสกนะคะเป็นเนื้อว่านองค์นี้ก็เป็นพระกริ่งเหมือนกันนะคะกิ่งวัดบวรองค์นี้เป็นพระชัยหลังช้าง ข้างหลังเป็นสกเนาะอันนี้ก็เรื่องสุขภาพเรื่องความปลอดภัยเรื่องป้องกันอุบัติเหตุองค์นี้ก็เป็นพระกริ่งเหมือนกันนะคะแต่เป็นคนละรุ่นกัน องค์นี้เป็นสมเด็จนางพญาก็เมตตามหานิยมองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะคะอันนี้ก็เสริมความอุดมโชคลาภ องค์นี้เป็นพระรอดช่วยให้เรารอดปลอดภัยพ้นพิษพ้นภัยต่างๆนี่คือพุทธคุณของพี่นะ ก็ยังมีอีกหลายองค์ที่พี่ เคารพบูชาไว้ นะอย่างถ้าเป็นสายมู ของพี่ก็จะมีพระเสื้อเมืองทรงเมือง อันนี้พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะ แล้วก็ยังมี นี่เลย อันนี้สำคัญมากเวลาเดินทางไปต่างประเทศนะ เวลาไปนอนต่างประเทศเนี่ยป้องกันภูตผีปีศาจป้องกันภูตผีปีศาจได้แล้วนะ แล้วก็องค์นี้ก็จะเป็น เรื่องสุขภาพนะคะ เรื่องสุขภาพ ส่วนองค์นี้องค์นี้เป็นเรื่องเงินทองลืมไปองค์นี้นี่เงินทองเงินทองร่ำรวยสุขภาพคือนี่ นะคะและอีกองค์หนึ่งที่พี่จะขอแนะนำเลยว่าถ้าใครมีไปหามา องค์นี้ค่ะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ นี่ นะคะข้างหน้าเป็นพุทธคุณสมเด็จพระพุทธชินราช พี่เป็นคนชอบ พระเครื่องชอบพระบูชาชอบเรื่องมูเตลู พี่ก็ชอบเรื่องโหราศาสตร์ไสยศาสตร์และวิทยาศาสตร์ควบคู่กันไป อันนี้ก็ <laughs> มาแบ่งปันเนาะเล่าสู่กันฟังระหว่างชาวราศีมังกรเพราะอยากให้ชาวราศีมังกรเพราะชาวราศีมังกรเนี่ยไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้อยากให้เชื่อนะเทพพระราหูเทพพระเสาร์นะคะแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระนะคะในวันเสาร์และวันเกิดของคุณเองของแต่ละราศีเลยเนาะ ช่วงนี้ก็ขอให้บุญหนุนนำนะคะให้คุณปลอดโรคปลอดภัยจากโควิดทั้งหลายและขอให้คุณมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะชาวราศีมังกร healthy healthy นะคะขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่เป็นกำลังใจให้พี่เยอะๆหน่อยนะคะกดแชร์ให้หน่อยขอบคุณมากค่ะวันนี้ไปก่อนสวัสดี